สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับ HONDA Forza 350 กับโช้ค Profender รุ่น X-series นะครับผม เราไปดูหน้าตาโช้คกันดีกว่าว่า ตัวเนี้ยมันออกแบบมาแบบไหนใช้งานแบบไหน วัสดุทำมาจากอะไร เรามาดูกันครับผม ครับ อันนี้ก็จะเป็นโช้ค Forza 350 รุ่น X-series นะครับ สามารถปรับได้ 2 ทิศทางก็คือ Compress กับ Rebound นะครับ ตัวนี้เป็นความยาวเทียบเท่า standard นะครับ เวลาใส่เข้าไปรถแล้วความสูงรถก็จะได้เป็นความสูง standard นะครับ โช้คตัวนี้ก็จะมีสปริงมาให้ในกล่องเนี่ย2ตัว ซึ่งจะแยกใช้งานต่างกันนะครับสำหรับสปริง 2 ตัวนี้ ก็คือสปริงที่ติดอยู่ในตัวโช้คเนี่ยจะใช้งานอยู่ที่น้ำหนักคนขับเนี่ยบวกลบอยู่ประมาณ 80 กิโลครับ จะน้อยกว่า 80 กิโลก็ได้ หรือจะมากกว่า 80 กิโลนิดหน่อยก็ได้ครับ แต่ถ้าคนขับสตาร์ทมากกว่า 80 โล แนะนำให้ใช้สปริงตัวที่ 2 ที่แถมไปให้อยู่ในกล่องอีกชุดหนึ่งเพราะว่าถ้าเรามีภาระหนักๆหรือคนขับหนักอ่ะและเราไปใช้ตัวสปริงตัวที่นิ่มเนี่ยตอนเรานั่งไปเนี่ยจะทำให้ท้ายห้อยนะครับระยะยุบของโช้คเนี่ยลดลงเหลือน้อยลง เราแบ่งแยกการใช้งานดีกว่าครับผมถ้าเราจะเปลี่ยนสปริงอ่ะเราไม่ต้องมีเครื่องกดสปริงเลยนะครับ ให้เราใช้อุปกรณ์ที่แถมมาในกล่องอีกหนึ่งอย่าง ก็คือตัวขันน็อตตัวหนอนนะครับ เราจะเรียกมันว่าน็อตตัวหนอนนะครับ เราแค่ใช้อุปกรณ์ที่แถมมาในกล่องเนี่ยขันตัวล็อกของ strut ปรับเกลียวตัวนี้ แล้วเราก็หมุน strut ขึ้นด้านบนได้เลย แล้วก็กดสปริงออกได้แบบง่ายๆเลยครับ ไม่ต้องใช้เครื่องกดสปริงอะไรทั้งนั้นนะครับ อีกอย่างหนึ่งครับข้อควรระวังเวลาใส่กลับเข้าไปนะครับ คือเราให้วัด preload ไว้ก่อน ให้เราจำไว้ว่าแกะกล่องออกมาว่ามันอยู่ที่เท่าไหร่ และให้ใส่กลับไปตามเดิมระยะเท่าเดิมนะครับ ก็จะได้ preload ที่ถูกต้องของโรงงาน preload ตัวนี้ก็สามารถปรับเพิ่มได้ลดได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่เราจะเกาะอยู่ที่ 5 มิลลิเมตรนะครับผมก็คือเราจะเกาะไว้เพื่อไม่ให้สปริงมันสั่นหรือหลวมจนเกินไป หรือถ้าใครมีน้ำหนักที่เยอะชอบ feeling ที่แข็งกว่าปกตินิดนึงเราสามารถกด preload เพิ่มได้ครับมันก็จะปรับเปลี่ยน feeling ได้ ต่อมาเป็นเรื่องของการปรับก็คือโช้คตัวนี้จะให้วิธีการปรับมา 2 อย่างก็คือจะเป็น compression และฝั่ง rebound rebound จะอยู่ที่หูด้านล่างนะครับ มี marking ให้ว่าเราปรับไปเบอร์ไหน มีตัวเลขอย่างชัดเจนอยู่ที่ปุ่มปรับ แล้วเวลาหมุนก็จะมีเสียงดังแก๊กแก๊กตัวบนก็เหมือนกันนะครับ ตัวบนก็จะมี marking ให้เรามีเบอร์ปรับที่ชัดเจนเหมือนกัน 2 ขาเนี้ยสามารถปรับได้ 16 ระดับนั่นเองครับ ค่าที่โรงงานตั้งออกมาเนี่ยจะอยู่ที่เบอร์กลางๆ ถ้าใครคิดอะไรไม่ออก ไม่รู้ว่าจะปรับ feeling ไหน เราให้ใช้อยู่ที่เบอร์ 8 ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการปรับคร่าวๆครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าวิธีการใส่โช้ค Forza จะยากแค่ไหนหรือว่าง่ายแค่ไหนเรามาดูกันครับผม สำหรับโช้ค Forza 350 ครับกับโช้คของ Profender รุ่น X Series นะครับสำหรับคู่มือการติดตั้งจะมีเทคนิคบอกรายละเอียดวิธีการปรับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ preload การใช้งานของสปริงและการติดตั้งนะครับในสแกน QR code เนี่ยจะบอกไว้อย่างละเอียดครับหากใครสงสัยกับคำถามข้อไหนสงสัยเทคนิคตรงไหน สามารถสอบถามเข้ามาทางเพจได้นะครับตามที่อยู่ทางหน้าจอนะครับผมเรามาคอยติดตามดูนะครับว่า Profender จะทำโช้ครุ่นดีๆรุ่นไหนออกมาบ้างครับเดี๋ยวเรามาคอยติดตามชมกันตอนต่อไปครับผม